สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube สวัสดีเพื่อนๆชาวเครื่องเสียงทุกท่านนะครับ และ เอฟ ซี ทางช่อง แอดมินด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้พาเพื่อนๆมาชมนะครับ เครื่องเสียงนะครับผม ตู้เบสสี่ใบนะครับ แล้วก็เสียงกลางสามใบ สี่คูณสามนะครับสี่คูณสาม ไปดูตู้เบสก่อนครับผม ของ Vortex นะครับ น่าจะแบรนด์ของ Vortex แต่ทาง ทาง เจ้าของ ไม่อยู่นะครับ ก็ไม่รู้ว่าใช้ดอก กี่นิ้วนะฮะ ดอกสิบแปดหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับผมไม่แน่ใจ ทำไมก็สิบแปดยี่สิบเอ็ดนะครับผม ตอนนี้เจ้าของไม่อยู่นะฮะ เป็นตู้ สี่คูณสามนะครับ เรื่องเสียงนี้เรื่องเสียง ก็หน้าแอดมิน น่าจะไม่ได้ถ่ายให้เพื่อนๆได้ฟังนะครับ ก็ผ่านมาธุระผ่านธุระก็มาเห็นก็เลยมาถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ไปดูเครื่องปรุงนะครับ เครื่องปรุง โทรศัพท์อาจจะสั่นสักหน่อยนะครับ ไม่ได้ใส่ ไม้กันสั่นนะครับ วันนี้ทางเครื่องเสียงก็มา มาเปิดในงานในงานขึ้นบ้านใหม่ อาจจะขึ้นบ้านใหม่นะครับผม ก็ดูเครื่องปรุงนะครับของ Vortex ของ Vortex นะครับผม ห้าพัน อาร์ เอฟ เอส ครับผม แต่อีกตัวหนึ่ง Microtech นะครับผม Microtech Microtech น่าจะขับสี่ทางนะครับผม หรือสี่ช่อง ก็ไม่แน่ใจนะครับ แล้ว cross cross ตัวหนึ่งนะครับอยู่ข้างล่าง ข้างบนก็ อี คิว นะครับ Q ก็ชมนะครับผม สี่คูณสามนะครับสี่คูณสาม เครื่องเสียง กลางแจ้งนะครับ จะ ชมกันมิกเซอร์ แอล ที โอ เอลโต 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 นะครับ โอ้โหข้างหลัง วันนี้ทาง เครื่องเสียงก็มาเปิดในงานขึ้นบ้านใหม่นะครับผม นี่นะครับบ้านใหม่ นะครับบริเวณงาน กำลังเตรียมงานอยู่นะครับ ขึ้นขึ้นพรุ่งนี้นะครับ ขึ้นบ้านขึ้นพรุ่งนี้เนาะ ขึ้นพรุ่งนี้นะครับผม กับงานขึ้นบ้านใหม่นะฮะ สี่คูณสามนะครับผมวอเทค ห้าพัน ไอ เอ็ม เอส นะครับ แล้วก็ขับอีกตัวหนึ่งครับ Microtech เจ้าของไม่อยู่นะครับ เจ้าของไม่อยู่ ตัวเบสก็ไม่รู้ว่าใช้ดอกกี่นิ้วนะครับ แม่ครัวก็กำลังทำอาหารนะฮะ ครับขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมนะครับ ครับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะฮะ ว่าจะให้เพื่อนๆได้ฟังเสียงสักหน่อยนะครับทาง เจ้าของไม่อยู่นะฮะ ก็จบแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ